สวัสดีค่ะ กินหรือยัง อร่อย อันที่เป็นแซลมอนนะปิง ปิง กินแล้ว หิวใช่ไหม หิวใช่ไหม เอาน้องน้องยังไม่ได้กินเหรอ ยังไม่ได้กินข้าว อ๋อ แต่หิวอีก แต่หิวอีก แต่ว่าทั้งวันน่ะ มีเพิ่งได้มากินเพราะมีขับรถมาไง เออ เออ ตามสบายเลยลูกไปกินเลย ปิงปิง เออคิดถึงนะ